คุณยังอยู่กับบันเทิงปากม้านะคะในช่วงนี้มีเรื่องราวน่าสนใจมากๆนะคะสำหรับผู้พิการทางสายตาค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับเอาใจคนตาบอด
อืมอืม อืม
นะครับก็มีการผลิตคิดค้นกันมาเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเจ้าแรกของโลกเลยครับนะที่สามารถผลิตออกมาได้แล้วแต่ว่ายังไม่มีวางขายนะครับนะก็มีการยังครับผมนะฮะก็มีการวิจัย
เอายังเหรอ อ๋อเพิ่งจะคิดได้แล้วก็ลองเขาเรียกว่าเป็นไงเอามาลองดูก่อนดูสิ
ใช่ จริงๆมันมีหลายเจ้าที่เขาคิดค้นในเรื่องของโทรศัพท์สำหรับผู้พิการทางสายตาเนี่ยแหละครับนะฮะแต่ว่าเจ้านี้เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของโลหะขึ้นมา
เออ อ๋อ
นะครับนะฮะก็แบบว่าดูแล้วจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกที่แบบเป็นสมาร์ทโฟนนะครับเพราะปกติก็คือไม่ใช่สมาร์ทโฟนเป็นโทรศัพท์ทั่วไป
เขาจะเป็นอักษรเบลเหรอจะมีอักษรเบลขึ้นมาเหรออุ้ยเก๋มากอ่ะอืม
เป็นอักษรเบลเลยครับเป็นอักษรเบลเลยใช่เก๋มากๆครับผมนะฮะแต่อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมสามารถ SMS นะครับมาพูดคุยนะมาบอกได้นะครับว่าชอบช่วงไหนของรายการบันเทิงปากมามากที่สุดครับ SMS ไหนถูกใจทางรายการนี้นะครับก็จะติดต่อกลับไปแล้วก็รับของรางวัลนะฮะอิลามัสกาไปนะครับ3รางวัลด้วยกัน เรามาดูครับที่สมาร์ทโฟนตัวแรกนะครับที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือมีข่าวดีครับสำหรับผู้พิการทางสายตาโดยนายสุมิตรดาก้านะครับนักนวัตกรรมชาวอินเดียนะฮะใช้เวลาประมาณมากกว่า3ปีครับในการพัฒนาสมาร์ทโฟนที่สามารถใช้ในการทำอักษรเบลสำหรับผู้พิการทางสายตาได้สำเร็จ
อืม
โดยใช้เทคโนโลยี Shape Memory Alloy นะครับที่เป็นเทคโนโลยีที่สามารถทำให้โลหะสามารถกลับคืนสู่รูปร่างเดิมได้ครับส่งผลให้หน้าจอโทรศัพท์ของเรานะฮะ ที่ไม่เหมือนกับหน้าจอโทรศัพท์สมาร์ทโฟนแบบเป็นกระจกแบบทั่วไปเนี่ยนะครับนะฮะก็ทำให้หน้าจอสัมผัสแบบใหม่เนี่ยภายในประกอบด้วยเข็มโลหะเล็กๆนะครับที่สามารถทำให้หน้าจอเนี่ยด้านนอกสามารถนูนขึ้นมาเป็นอักษรเบลได้
ฮ่าฮ่า อุ้ยเก๋มาก
คือปกติมันจะเรียบๆใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นโลหะพอสัมผัสไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบนูนของอักษรเบลขึ้นมานะครับเมื่อมี
เออ โอ้ my god อ่าฮะ
SMS อีเมลหรือว่าเมื่อมีผู้ใช้ท่องอินเทอร์เน็ตนะฮะหรือว่ามีคนได้ใช้งานมันพวกเนี้ยนะฮะอักษรเบลเนี่ยมันจะนูนขึ้นมานะครับนะฮะแล้วก็สามารถสัมผัสได้นะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าไม่ใช้มันก็จะกลับสู่สภาพเดิม
อืม
นะครับเรียกได้ว่าคือมันจะเป็นหน้าจอเรียบๆอย่างเงี้ยครับถ้าสมมติว่ามีการใช้งานนะครับตัวอักษรเบลมันจะนูนขึ้นมา
อืม
ใช่ไหมครับนะฮะแม้กระทั่งนะครับถ้าสมมติว่าเราอยากถ่ายรูปอะไรนะครับเราก็ยื่นโทรศัพท์นะฮะไปตรงทิศทางนั้น
เก๋จัง อืม อือฮึ
นะครับมันก็จะเป็นรูปออกมานะครับก็คือเราก็ใช้มือสัมผัสนะครับก็จะเป็นรูปร่างขึ้นมาแบบนี้ด้วย
อ
นะครับเรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนจริงๆนะครับสำหรับผู้พิการทางสายตานะครับเล่นเกมก็ได้
ื ม เออ เมื่อกี้
ฟังเพลงก็ได้
เห็นมีแบบว่าแตะแล้วเป็นแผนที่ด้วยว่าให้เดินไปทางไหนอะไรยังไงอ่ะเออเนี่ยอันเนี้ยนะปั๊บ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 มีแตะแล้วเป็นแบบว่าขึ้น
ใช่ครับ ใช่ เห็นไหมฮะ เห็นเกมไหมฮะเป็น OX อย่างเงี้ยครับแตะสัมผัสขึ้นมามันก็จะเป็นรูปนะฮะ
เออ นี่
ปุ่มอักษรเบลมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเลิกใช้มันก็จะฟึบกลับไปเหมือนเดิม
เล่นเนี่ยเออ ไฮ โซ เออ
นะครับเรียกว่าดีอ่ะ
เนี่ยเป็นแผนที่เห็นป่ะ
ใช่
ว่าให้เดินไปทางไหนรู้ทางไฮโซมากสุมิตเก่งมากนะสุมิตชอบ
นี่ ไฮโซไหม <laughs> เก่งจริงๆนะครับแต่ว่าเขาก็คิดค้นกันมานานนะฮะ กว่าจะได้แบบนี้นะครับนี่เห็นไหม
ส่องไป ก็เป็นเบลขึ้นมาเหรอเป็นอักษรเบลขึ้นมาเหรอจากตัวหนังสือหรือตัวเลขอย่างเงี้ยเหรอ
ตัวเลขนะฮะนี่เห็นไหมครับพอถ่ายรูป
แล้วก็ส่องไปถ่ายรูปก็เป็น
ก็จะขึ้นมาเป็นโครง
oh my god
เยี่ยมไหมฮะ เนี่ยฮะเขาเรียกว่าสมาร์ทโฟนจริงๆ
โอ้ยฉลาดมากมากถึงมากที่สุดโอ้โหนี่อันนี้ชอบมากเลยนะช่างคิดเลยทีเดียวเชียว
เขาบอกว่าเป็นแบรนด์ของอเมริกัน นะครับตัวนี้
โอเคแต่ว่าคนจะบอกว่าคนอินเดียเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ
เทคโนโลยี
เทคโนโลยีไอทีอะไรพวกนี้เก่งมากนะเก่งมากๆเลยนะ
เก่งมากบางคนนี่แบบส่งลูกตัวเองไปเรียนที่นั่นเลยนะครับ
จริงๆควรจะไปเลยรับรองเลยนายจ๋านายกลับมานายเก่งมากเลยทีเดียว
ดีเลย
นับว่าเป็นนวัตกรรมนะซึ่งต้องขอบอกเลยนะคะว่าโดดเด่นมากของวงการสมาร์ทโฟนกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมคะที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้พิการทางสายตาแล้วก็ทำให้เกิดความเท่าเทียมกันนะคะ
อืม ใช่ อืม
ในเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยเราต้องบอกอย่างนี้เลยนะซึ่งแบบดีมากๆเลยนะส่งผลให้พวกเขาเนี่ยมีคุณภาพชีวิตในสังคมที่ดีขึ้นมากๆเลยทีเดียวแหมสาธุสาธุเลยทีเดียวนะคะ
อ่า อืม ภาวนาว่าให้เข้าบ้านเราเร็วๆ นะครับนะฮะ
ให้มีใช้ทั่วโลกเลยนะตอนนี้เนี่ยคนที่การทางสายตาก็จะแบบว่าง่ายขึ้นสบายขึ้นเมื่อกี้เห็นมีอันนี้ด้วยมีที่แบบว่าคุยเขาเรียกว่าคุยอะไรกันนะ
อืม
ฉันใช้ไอทีอ่ะฉันขนาดตาดีนะฉันโง่สุดเลยเขาเรียกคุยอะไรกันเมื่อกี้ฉันเห็นในภาพเนี่ยที่แบบว่าคน
ยังไงครับ
เวลาเราจะคุยกับอีกคนนึงอ่ะ
Face to face เหรอครับ
เขาเรียกว่าอะไร FaceTime เหรอ
มัน FaceTime เหมือนกันเหรอ
ไม่แต่ว่ามันเป็นแบบเหมือนคอมพิวเตอร์คุยกันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะต้องมีศัพท์อันนึงอ่ะใครรู้บ้าง
เป็นเบล
video call something อะไรไม่รู้ที่เห็นเมื่อกี้เขาคุยกัน
อ่า ครับ
แล้วเขาก็ไปเอาอีตัวเครื่องไปวางไว้ตรงหน้าแป้นน่ะหน้าแป้นคอมพิวเตอร์ใช่ปะ
อ่า อ่า
ก็ไปวางไว้หน้าแป้นคอมพิวเตอร์นางนี้เขาก็คุยมาอีคนนี้ก็ไม่เห็นอะไรพอขึ้นแป้นเขาก็สามารถที่จะ
จับดูว่าพูดอะไร
อ๋อ
มันเจ๋งตรงนี้ฮะ ไม่เขาจะเรียกว่าสมาร์ทโฟนเหรอฮะแต่คนคิดค้นอย่างที่บอกว่าเก่งจริง
แกไอทีแกก็ไม่ได้เรื่องใช่ไหม
นะฮะ ไม่ผมเป็นคนรุ่นหลังฮะ พี่ก่อนที่พี่มาจะว่าผมเรามาดู SMS กันดีกว่าครับตอนนี้ SMS มาดีนี่ชอบตอนสอนแต่งหน้าค่ะนี่
มันได้ประโยชน์เนาะ
นะฮะผู้หญิงนะชอบสนใจเรื่องของความสวยค่วามงามชอบช่วงที่3ค่ะทำให้ได้ความรู้ใหม่ที่ไม่เคยรู้มาก่อน
จะบอกให้ ใช ก็คืออันนี้เนาะเห็นสมาร์ทโฟนที่เป็นแบบว่ามีอักษรเบรลเกิดขึ้น
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ชอบช่วงเตือนภัยศัลยกรรมเสริมความงามนะฮะจริงเราก็ไม่ได้แบบเตือนภัยเรื่องศัลยกรรมอย่างเดียวเนาะเรื่องการใช้ครีมอะไรหลายๆอย่างนะฮะก็บอกหมดชอบบันเทิงครับได้อัปเดต
เยอะแยะเลย
ประเด็น
<laughs> เดี๋ยวช่วงหน้า ได้อัปเดตแน่นอนเลยกุ๊กกิ๊กดาราเนี่ยก็ต้องชอบกันนะเดี๋ยวเราจะ
<laughs>
random ไปให้เราจะ random ไปหาคุณเลยทีเดียว
อาจจะโดนนะครับสำหรับ SMS คุณนะครับช่วงหน้าครับข่าวบันเทิงมาแล้วเอมมี่และฮาวเวิร์ดนะเขามีปัญหาหรือว่าเขารักกันอยู่หรือยังไงกลับมาคุยกันครับ
อีกแล้ว